สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็จะมา ลงรายละเอียดเรื่องของแต่งต่างๆครับสำหรับตัว รถรุ่นใหม่ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็จะเป็นบอดี้ Toyota นะครับ มีสองสีนะครับ ก็คือมีน้ำเงิน กับแดงนะครับ น้ำเงินกับแดง ให้ดูแดง เป็นรุ่น หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ Toyota แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota นะครับ เขาไปซื้อ อาร์ ซี โฟร์ ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาครับนี่เป็นรถพร้อมเล่นนะครับ ผมก็ไปลองจดดูมานะว่าของแต่งต่างๆที่เขาให้มาในรุ่นนี้เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง แยกเป็นสองส่วนก็คือในส่วนของบอดี้ กับส่วนของแชสซีนะครับว่า มันมีอะไรที่ ต่างจากเดิมแล้วก็มูลค่ากี่บาทนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยรถสองคันเนี่ยก็ยังอยู่ที่ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ก็เป็นราคาสำหรับราคาพิเศษนะครับ สำหรับสี่คันแรกนะครับ ตอนนี้เหลือสองคันนะครับ เหลือแดงหนึ่งน้ำเงินหนึ่งนะครับ ก็สำหรับตัว ตัวบอดี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตัวบอดี้ก่อนว่า เอ่อ สิ่งที่ต่างไปจากตัว ที เอฟ สอง หรือม้ากระโดดของเดิมเนี่ยก็คือคืออะไรนะครับ ก็คือหนึ่งตัวบอดี้เนี่ยจะเป็นฐานล้อแบบสองแปดสี่นะครับ สองก็คือ เอ่อ สีตัวสีทำมาจากโรงงานนะครับ ก็เป็นสีสำหรับรถรุ่นนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ติดสติกเกอร์มาให้แล้วนะครับ สีทำมาเรียบร้อยนะครับ ตัวกระบะนะครับก็เป็น กระบะแบบลึกนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ตะขอมาแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ติดมานะครับ แต่ว่าให้มาด้วยนะครับ แล้วก็มีโคมไฟมาให้เรียบร้อยนะครับ หน้าหลังนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟด้วยครับ หลอดไฟเขาก็เดินไฟมาให้แล้วนะครับ ด้านนี้ แล้วก็ภายในนะครับ ภายในก็มีมาให้นะครับ เป็นภายในสำหรับตัว หนึ่งเก้าแปดสอง เหมือนกันนะครับ ที่เขาบอกนะครับ เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ เครื่อง เครื่องเขาก็เป็นเครื่องของ Toyota ครับ สามารถเปิดฝากระโปรงได้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็ ตัว ที เอฟ สอง ที่ Toyota ไอ้ที่ อาร์ ซี โฟร์ ทำมาเนี่ยก็จะเปิดฝากระโปรงไม่ได้นะครับ มีตัวนี้เนี่ยเปิดฝากระโปรงมาได้ เปิดเปิดมาให้เลย แล้วก็มีเครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในส่วนตัวบอดี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรที่เป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นบ้างนะครับหนึ่งก็คือ เห็นนะตัวบอดี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้เนี่ยน่าจะแพงกว่าเดิมเพราะว่าเขากำลังจะออกมานะครับ แต่ว่าออกมาก็จะเป็นตัว ต้องมาทำสีเองนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากทำสีเองนะซื้อแล้วได้สีแบบตรงรุ่นเลยนะครับก็คือมันรุ่นนี้มันจะมีน้ำเงินกับแดงนะครับไม่ต้องมาทำเองนะครับ ก็ตัวบอดี้มีอะไรบ้างก็คือที่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องซื้อเองเนี่ยก็คือจะต้องมีโลโก้นะครับโลโก้เนี่ยก็จะมีหนึ่งตำแหน่งที่เขาขายนะครับมีด้านหน้ากระจังหน้านะครับแล้วก็แก้มซ้ายนะครับแล้วก็แก้มขวานะครับเป็นโลโก้โลหะนะเขียนว่า Toyota โฟร์ wheel drive นะครับ โฟร์ สี่เลขสี่แล้วก็ ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็ตัวโลโก้เนี่ยก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ สองก็คือตัว ตัวเครื่องนะครับเครื่องถ้าเป็นเครื่องรุ่นก่อนหน้านี้ที่ใส่กับตัว Extra Cab นะครับก็ราคาก็ประมาณตัวเครื่องก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้เนี่ยเครื่องเขาก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับมีสายฟงสายไฟสีสายไฟแล้วก็หม้อน้ำด้านหน้ามีฝาหม้อน้ำนะครับหรือว่าตรงฝากระโปรงครับตัวฝากระโปรงเนี่ยมันจะมี ตัวฝากระโปรงมันจะมีคล้ายๆครับเป็นโครงนะครับโครงที่เหมือนกับฝากระโปรงจริงๆอ่ะฝากระโปรงรถจริงนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับที่เหมือนกับรถจริงเลยนะครับมีมาให้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องนี่ก็ประมาณ เดี๋ยวบอกไปยังวะ ตัวเครื่องก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับโลโก้เจ็ดร้อยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ถ้าเกิดว่าเราเราปกติเนี่ย ที เอฟ สอง เนี่ยเราก็จะมาซื้อสติกเกอร์แปะเองครับสติกเกอร์ก็ประมาณ ห้าร้อยนะครับอันนี้นะ แล้วก็ภายใน ภายในก็ประมาณอีก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ บังโคลนนี่เขาให้บังโคลนมาด้วยนะครับรุ่นนี้ บังโคลนก็แต่ว่ายังไม่ได้ใส่มานะครับ เขาให้มาบังโคลนเนี่ยก็คู่หนึ่ง ที่เขาเอามาเอามาขายก็คู่ละเจ็ดร้อยนะครับ บางคนใส่เข้าไปปุ๊บบนแชสซีเนี่ยแล้วมันก็จะไม่มองมองไม่เห็นพวกสายไฟหรือว่ามอเตอร์ต่างๆนะครับ มันก็จะเพิ่มความเหมือนนะครับ ก็มีแล้วก็ไฟตัวไฟหลอด แอล อี ดี เนี่ยนี่หลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี ก็ ชุดละเก้าร้อยนะครับ เนี่ยพวกเครื่องต่างๆเนี่ยผมก็ไปลองออกมาดูนะครับถ้าเป็นเครื่องของ Toyota เนี่ย ยี่สิบสอง อาร์ อี นะครับก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ภายในก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ผมก็เอาออกมาดูว่าเอ๊ะมูลค่าของที่เขาให้มาเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ Toyota ว่ามันประมาณกี่บาท แล้วก็โลโก้ ของ ซี ซี Hand นะครับ อันนี้ส่วนในส่วน body นะส่วน body เนี่ยรวมๆกันเนี่ยก็จะมีภายในเครื่องโลโก้สติกเกอร์ต่างๆไฟหลอด แอล อี ดี บังโคลนเนี่ย ก็ประมาณ หกพันสามร้อย นะครับนี่ราคาที่ขายเมืองไทยนะ หกพันสามร้อย ถ้าเป็นราคาเมืองนอกก็ถูกกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวแชสซีนะครับ แชสซีมีอะไรใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวจะมาดู ก็ตัวแชสซีนะครับ ก็หลักๆที่มีนะก็คือตัวโช้คนะครับที่เห็นนะชัดๆก็คือโช้คหน้าโช้คหลังนะจะไม่เหมือนกันนะครับเป็นโช้คที่เป็นกระบอกใหญ่นะครับแล้วก็เป็นชุบโครเมียมนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้ไปคำนวณมูลค่ามันนะครับ ก็เห็นที่เห็นชัดๆนะครับก็จะมี ตัวล้อเนี่ยล้อกับยางเนี่ย ล้อกับยางเนี่ยถ้าเป็นอันนี้เป็นล้อขนาด หนึ่งจุดเจ็ด มาพร้อมกับตัว ดุมเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัวไขดุมให้ด้วยนะครับ ล้อกับยางเนี่ยตัวล้อเนี่ยก็น่ารวมกับที่ไขเนี่ยก็ประมาณสัก สามพัน โดยประมาณนะครับสี่ล้อ ยางก็คู่ละประมาณพันกว่าบาทนะพันหนึ่งพันสองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้รวมมานะแต่ว่าหลักๆก็คือตัวคานนะครับคานหน้านี้เป็นคานโยต้านะครับ ที่เขาให้มาก็คือเป็นตัว Universal มีมาให้แล้วนะครับก็คือ Universal เนี่ย เป็นยังไงก็คือมันมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นชุดที่ทำให้เลี้ยวได้เยอะนะครับ และเลี้ยวเยอะแล้วมันก็ไม่หลุดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกระดูกหมาแบบแบบคานโยต้ารุ่นเก่าๆเนี่ย ก็มันก็เวลาเลี้ยวเยอะเนี่ยหรือว่าโมทำให้เยอะเนี่ยมันก็มันก็จะเป็นกระดูกหมามันก็จะหลุดนะครับสองก็คือตัว knuckle นะครับ knuckle ก็คือตัวนี้ ตัวเบ้านะที่ชอบรูดนะครับตัวเนี้ยอันนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้แบบเป็นของ Toyota เป็น knuckle รุ่น วี สอง นะครับคือเวอร์ชันสอง ต่างจากเวอร์ชันแรกยังไงก็คือเวอร์ชันแรกเนี่ย ตัว knuckle เนี่ยมันจะมี พื้นที่ที่ให้ใส่ตัว ลูกปืนได้หนึ่งอันนะครับแต่ว่าตัว เวอร์ชันสองเนี่ยก็จะใส่ลูกปืนเบิ้ลสองอันนะครับก็คือมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ ในตัวตัว knuckle ไม่ได้ไม่ได้ทำให้คานหน้ากว้างขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยประคองตัว ตัวไอตัว Universal เนี่ยได้ดีนะครับแล้วก็ตัว knuckle เนี่ย นอกจากมีความกว้างทำให้ใส่ลูกปืนเพิ่มได้นะครับ เพื่อความแข็งแรง ก็มีความหนานะครับ เพื่อที่จะทำให้น็อตที่ ใส่เข้าไปหมุนเข้าไปเนี่ย ซึ่งของเดิมเนี่ยน็อตมันใส่เกลียวได้นิดเดียวนะครับ มันก็ใช้ไปนานๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่คอยเช็คน็อตเนี่ย มันก็อาจจะพอมันหลวมๆเนี่ย มันก็จะทำให้รูดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาก็สิ่งที่เขาทำมาให้ก็คือมันทำให้ให้หนาขึ้นตัว knuckle นะครับ ซึ่งจะใส่น็อตได้ยาวขึ้นนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว ยึดแหนบครับ ยึดแหนบตัวเนี้ยปกติเนี่ยตัวคัน Toyota ทูเนี่ยเขาจะเอาแหนบวางไว้ข้างบนนะครับ ถ้าเป็นตัว ที เอฟ สอง นะครับ เป็นชุดคิดหรือว่าเป็นตัวพร้อมเล่นเนี่ย แต่อันนี้เนี่ยเขาย้ายแหนบมาไว้ข้างล่างนะครับ ซึ่งตัวชุดย้ายแหนบเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ นี่เขาก็ใส่มาให้เลยนะครับ แล้วก็ตัว อ่าอันนี้บอกคร่าวๆไปเดี๋ยวค่อยบอกแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ราคานะ ก็หนึ่งตัว knuckle นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับสองก็คือตัว Universal มีให้เลยนะครับ ตัวย้ายแหนบลงล่างนะครับ หรือว่าเราอยากจะเอาไว้บนก็ได้แล้วแต่การปรับแต่งของเรานะครับ ก็มีนะครับโมก็ แล้วก็ แหนบตัวแหนบก็เป็นแหนบแบบนุ่มนะครับ เป็นแหนบนุ่ม knuckle ลิงก์อ่าลิงก์ลิงก์หน้านี่นะครับ ลิงก์หน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่ง เขาก็มีลิงก์มาให้ อีกชุดหนึ่งด้วยนะครับ นี่ มีลิงก์มาให้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ ตัวที่เป็นแบบรุ่นเก่านะครับ เป็น เป็นซึ่งซึ่งตัวรุ่นเก่าเนี่ยก็ทำหลบมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งยาวกว่านะครับ แล้วก็ เป็นโค้งๆนะครับ ตัวลิงก์นะ Universal ตัวย้ายแหนบอ่า ก็ตัวเดี๋ยวมาบอกราคาก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัว Universal เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ตัว knuckle เนี่ยที่เขาทำจะทำออกมาขายนะคู่ละประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตัวลิงก์ตัวลิงก์ที่เป็นโค้งแบบนี้รุ่นใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยก็ประมาณ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวย้ายแหนบเนี่ยตัวย้ายแหนบก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยชุดช่วงล่างเนี่ยที่เขาทำมาให้เพิ่มเนี่ยหรือว่าเป็นรูปแบบใหม่เนี่ยก็ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับ นะแต่ไม่รวมล้อกับยางนะก็คือรวมแล้วเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยเนี่ย ช่วงล่าง สี่พันหกร้อย นะครับตัว body อีกประมาณ หกพันสามร้อย รวมรวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับที่เป็นมูลค่าของที่ที่เขาปรับเปลี่ยนนะครับทั้งตัวแชสซีแล้วก็ตัว body ที่ให้มาสำหรับตัว หนึ่งเก้าแปดสอง รุ่นใหม่นี้นะครับ ก็ผมว่าคุ้มนะครับ สำหรับท่านที่ตัดสินใจอยู่ก็ลองมาดูของจริงได้นะครับที่สนามนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ใช้เกียร์เดียวนะครับ แล้วก็มอเตอร์ brush นะครับ มอเตอร์ brush ขนาด สี่สิบห้า turn นะครับ แล้วก็ servo แรงดึง ยี่สิบ กิโลนะครับ กันน้ำนะครับ แล้วก็ speed กันน้ำนะครับ ใช้ได้ สอง เซลล์ สาม เซลล์นะครับ มีเดินสายไฟนะครับ แล้วก็มีสายไฟสำหรับที่จะเสียบกับไฟแสงสว่างรถได้เลยนะครับ receive ก็อยู่ในกล่องนะครับ ก็เป็น receive receive ไม่กันน้ำนะครับ แต่ว่าเขาอยู่กันกันไว้ในกล่องในกันฝุ่น แล้วก็กันน้ำได้พอสมควร เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ทำ receive กันน้ำก็ ลุยได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวคานอ๋อตัวเพลาเนี่ย เพลาเพลาก็จะเป็น ตัวตัวแกนของมันเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าตัวยึดเนี่ยตัวยึดเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะครับ ซึ่งตัวแกนตรงกลางเนี่ยที่เอาไว้ทำให้เพลาแบบว่ายืดหดได้เนี่ยเขาก็มีสำรองมาให้สองอันนะครับ เผื่อพังนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ดูๆแล้วก็ถือว่า คุ้มนะครับคันนี้ก็เหมือนกับว่าของแต่งนี่เขาให้มาเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ก็ ลองตัดสินใจหรือว่าลองมาดูของจริงกันก่อนก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะครับ ของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบสินค้า ตัวไหนยังไงเนี่ยก็ไลน์มาถามได้นะครับ เอช ดี Alien หรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook นะครับ Facebook ก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอ๋ครับ สวัสดีครับ